สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่เป็นวิดีโอที่ทำออกมาเพื่อเล่าประวัติตัวละครในซีรีส์ Sons โดยเนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นการเล่าประวัติของ Half Sack หลังจากที่ทำประวัติตัวละครทิกจบไปแล้ว ผมก็คิดอยู่ว่าจะทำใครต่อดี จนลืมนึกถึง Half Sack แม้เขาจะออกมาแค่สองซีซั่นแต่ก็เป็นตัวละครที่น่าจดจำเช่นกัน ที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นสมาชิก Redwood Original เป็นอย่างไร รู้ทุกเรื่องทุกข้อมูลได้จากวิดีโอตัวนี้เลย ชีวประวัติ Half Sack เป็นชาวชาร์มิง รัฐแคลิฟอร์เนีย เขาเคยรับใช้ในกองทัพสหรัฐ ในช่วงสงครามอิรัก เขาสูญเสียลูกอัณฑะในขณะที่รับใช้ในอิรักทำให้ได้รับฉายาว่า Half Sack นอกจากนี้แล้วเขายังเป็นมังสวิรัติและยังมีทักษะการต่อสู้ที่น่าเกรงขาม และยังเป็นแชมป์รุ่นจูเนียร์ไลท์เวทของการแข่งขันชกมวยกองทัพบกและกองทัพเรือ หลังจากออกจากกองทัพ เขาก็กลับมาที่ชาร์มิงและเริ่มค้นหากลุ่ม Sons of Anarchy และได้เข้าทำงานเป็นช่างซ่อมรถที่อู่เทเลอร์บอลโล ในช่วงเริ่มต้นของซีรีส์เขายังมีส่วนร่วมในการเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจ Half Sack แจ็ค ชิปและจูดได้รวบรวมศพสองศพจากห้องเก็บศพท้องที่ และทำการจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเป็นความขัดแย้งของแก๊งนอร์ทที่ดูเหมือนเป็นการเหยียดสีผิว วันหนึ่ง ขณะทำงานที่อู่เทเลอร์มอลโล Half Sack บอกทิกว่าเจมมาดูเซ็กซี่ดี พูดเชิงออกแนวชู้สาวอยากหลับนอนด้วย ซึ่ง Half Sack ไม่รู้เลยว่าเครยืนอยู่ด้านหลัง ซึ่งเครก็ไม่ได้ว่าอะไร ต่อมาในงานเลี้ยงของสโมสรเดวิลไท Half Sack ได้พบกับเชอร์รี่ ดูเหมือนว่าทั้งสองจะชอบกัน เมื่อเครรู้ดังนั้น เขาก็เลยร่วมหลับนอนกับเชอร์รี่ เพื่อแก้แค้นกับสิ่งที่ Half Sack พูดถึงเจมมา ต่อมา Half Sack ได้เข้าร่วมการแข่งขันชกมวยเพื่อระดมทุนซื้ออาวุธ ในช่วงเวลานี้เขาได้รับการฝึกฝนโดยชิป ซึ่งระหว่างการฝึกฝนนั้นจะต้องไม่มีแอลกอฮอล์ กัญชา และผู้หญิง นั่นหมายความว่าเชอร์รี่จะต้องห่างจาก Half Sack สักพัก และเพื่อเป็นการทดสอบความภักดีของเชอร์รี่ต่อ Half Sack บ๊อบบี้พยายามจะมีเพศสัมพันธ์กับเธอ ทว่าเชอร์รี่ก็ปฏิเสธ เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น Half Sack ผ่านไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แต่ได้รับคำสั่งให้ล้มมวยจากทิกและชิป เพื่อสโมสรจะได้เงินมหาศาล เขาแปลกใจในทีแรก แต่ก็เห็นด้วย ขณะเดียวกัน เครอนุญาตให้เชอร์รี่อยู่กับ Half Sack ได้ ด้วยความดีใจ เธอเลยเข้ากอดเคร ซึ่งตรงกับจังหวะที่ Half Sack หันมาเห็นพอดี สิ่งนี้ทำให้เกิดความโกรธขึ้นอย่างกระทันหัน เจ้าตัวหันเข้าซัดคู่ต่อสู้ และล้มลงในที่สุด หลังจากนั้นเครก็บอก Half Sack ว่าเขาเป็นหนี้สโมสร สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ Half Sack จึงขโมยรถพยาบาลและวางแผนที่จะขายมัน ทว่าสมาชิกคนอื่นๆปฏิเสธ เพราะมันเสี่ยงโดยไม่จำเป็น อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้ว รถพยาบาลคันนี้ก็ได้ใช้งาน เมื่อคาเมรอนถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ขา โดยชาวมายันที่พยายามจะฆ่าเคร ต่อมาเชอรี่ถูกจับเกี่ยวกับข้อหาในอดีตของเธอ หลังจากที่แจ็คช่วยออกมาได้ เชอรี่ก็หลบหนีไปแคนาดากับแฮปปี้เพื่อหลีกเลี่ยง เอ ที เอฟ ซึ่งขู่ว่าจะดำเนินคดีกับเธอในข้อหาอาชญากรรมที่เธอก่อในเนวาดา หลังจากที่ดอนน่าถูกทิกฆ่า ไพนีซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของวันไนเนอร์มาโดยตลอด ก็เดินทางไปที่บาร์ของวันไนเนอร์ในโอ๊กแลนด์เพื่อล้างแค้นแจ็คได้ส่ง Half Sack ติดตามไพนีไป เพื่อป้องกันไม่ให้ไพนีทำอะไรที่ไม่จำเป็น อย่างไรก็ตามทั้งสองมาถึงโอ๊กแลนด์ Half Sack ไม่สามารถหยุดไพนีได้ แถมไพนียังชักชวน Half Sack เข้าไปในบาร์อีกด้วย เมื่อแจ็คและชิปมาถึง พวกเขาพยายามหยุดไพนีไม่ให้สร้างปัญหาอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม Half Sack สามารถใช้จังหวะเผลอแย่งปืนจากไพนีมาได้ Half Sack ถูกพบเห็นอีกครั้งขณะที่ร่วมงานศพของดอนน่ากับสมาชิกแซมโคคนอื่นๆ ในช่วงเริ่มต้นของซีซั่นสอง Half Sack ยังคงอยู่ในตำแหน่งเด็กฝึกงาน แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะมีบทบาทที่โดดเด่นกว่าสมาชิกบางคน ซึ่งส่วนมากมักจะถูกใช้ให้ไปทำธุระหรือธุระกับสมาชิกคนอื่นๆ อย่างไรก็ตาม Half Sack เป็นสมาชิกที่มีแนวโน้มสูงที่สุดที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สอดแนม หลังจากที่หายไปนาน Half Sack ก็กลับมาที่คลับเฮาส์อีกครั้งโดยเปิดเผยว่าเขาได้รับการผ่าตัดเพื่อปลูกถ่ายอัณฑะเทียม ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะภูมิใจมาก ไม่นานหลังผ่าตัด Half Sack รู้สึกไม่สบาย ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว และขอความช่วยเหลือจากทาร่า ซึ่งเธอแจ้งว่าอัณฑะของเขาบวมอย่างรุนแรงจากการติดเชื้อ ซึ่งเป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากการผ่าตัด Half Sack เปิดเผยว่าร่างกายของเขาปฏิเสธการปลูกถ่ายอัณฑะเทียม ไม่นานหลังจากนั้นเครและคนอื่นๆก็ได้พูดคุยถึงความรู้สึกของพวกเขาที่มีต่อ Half Sack ซึ่งเขาก็อยู่กับสโมสรล่วงเลยมาหนึ่งปีแล้ว สมาชิกทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่า Half Sack จะเป็นส่วนเสริมที่ดีสำหรับสโมสร ต่อมาเขาได้รับมอบหมายให้ดูแลเจมมากับทาร่าทว่า Half Sack ไม่สามารถหยุดยั้งความแค้นของเจมมาที่มีต่อพอลลี่โซเบลได้ Half Sack เดินทางกลับมาที่บ้านแจ็คโดยไม่รู้เลยว่าคาเมรอนกำลังขับรถตามเขาอยู่ หลังจากที่คาเมรอนเข้ามาในบ้าน และขู่ว่าจะฆ่าเอเบลด้วยมีดทำครัวเพื่อแก้แค้นให้กับลูกชายเขา Half Sack ก็วิ่งเข้าไปหาหมายจะโจมตีทว่าตัวเองนั้นกลับถูกแทงซะเอง ต่อมาร่างของเขาถูกค้นพบโดยแจ็ค ชิป และโอปี ในซีซั่นสาม ระหว่างงานศพของ Half Sack เขาได้เลื่อนเป็นสมาชิกเต็มตัว และถูกฝังในฐานะสมาชิกคนหนึ่งในสโมสร นอกจากนี้แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลจากเคิร์ตซัตเทอร์ว่าจอห์นนี่ ลูอิส นักแสดงที่รับบท Half Sack มีปัญหาด้านเชิงสร้างสรรค์ และต้องการออกจากซีรีส์ Sons of Anarchy ทั้งสองเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะจบชีวิตตัวละครตัวนี้ อย่างไรก็ตามเคิร์ตซัตเทอร์ก็ยังบอกอีกว่าเขาอยากร่วมงานกับจอห์นนี่อีกครั้งในอนาคต ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เพราะตัวละครมีบทน้อยมากจริงๆ และในการค้นหาข้อมูลในครั้งนี้ผมก็เพิ่งทราบว่าจอห์นนี่ ลูอิสเสียชีวิตแล้ว ปัญหานั้นมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สอง ปีหลังจากที่เขาออกจากซีรีส์ Sons of Anarchy ลูอิสประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ แม้ว่าแพทย์จะบอกว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกกระแทก ครอบครัวและเพื่อนๆของเขาก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมที่ผิดปกติของเขา หลังจากที่ลูอิสเริ่มมีพฤติกรรมการทำร้ายร่างกาย การจับกุมทางจิตเวช การลักทรัพย์ และการพยายามฆ่าตัวตาย ผลลัพธ์ของอุบัติเหตุดูเหมือนจะถึงจุดสุดยอดในชีวิตที่สูญเสียไป เนื้อหาข่าวค่อนข้างจะรุนแรง ผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หากใครอยากอ่าน ก่อนจบวิดีโอขอปิดท้ายด้วยหัวข้อเรื่องไม่สำคัญ Half Sack เป็นตัวละครตัวแรกที่เสียชีวิตในซีรีส์และยังเป็นสมาชิกแซมโคคนแรกที่เสียชีวิต นอกจากนี้แล้ว Half Sack กับเวนดี้เป็นตัวละครหลักที่ไม่เคยฆ่าใครเลย Half Sack เลือดออกจนตายหลังจากถูกคาเมลอนแทงในตอนจบซีซั่นสอง เหมือนวิดีโอมันจะสั้นเกินไป งั้นแถมเรื่องไม่สำคัญของแจ็คด้วยแล้วกัน เพราะวิดีโอเปิดประวัติของแจ็คลืมทำ เรื่องที่หนึ่ง แจ็คเป็นตัวละครหลักที่จะปรากฏในทุกตอนของซีรีส์ และในซีซั่นสอง ตัวละครอื่นๆทั้งหมดจะพลาดอย่างน้อยสองตอน แม้กระทั่งก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิต เรื่องที่สอง แจ็คเป็นตัวละครหลักตัวที่สิบ และตัวสุดท้ายที่เสียชีวิตในซีรีส์ เรื่องที่สาม แจ็คเป็นตัวละครที่จะไม่ตายด้วยการฆาตกรรม และเป็นตัวละครเดียวที่มีจำนวนการฆ่าสูงที่สุดถึง สี่สิบหก ราย เรื่องที่สี่ แจ็คสังหารศัตรูตัวฉกาจที่สุดในซีรีส์ทั้งหมด หก คน ประกอบไปด้วย คนที่หนึ่ง จอห์นโคน คนที่สอง เอเจ วินสตัน คนที่สาม เฮกเตอร์ ซาลาซา คนที่สี่ เครมอโร คนที่ห้า กาเรนโอเช คนที่หก เจมมาเทเลอร์มอโร เรื่องที่ห้า แจ็คเป็นตัวละครตัวเดียวที่จะฆ่าใครสักคนทุกซีซั่นของซีรีส์ เรื่องที่หก แจ็คเป็นตัวละครที่ร่วมหลับนอนกับผู้หญิงมากที่สุดในซีรีส์ ประกอบไปด้วย คนที่หนึ่ง เอมิลี่ ดันแคน คนที่สอง ซูซี่ คนที่สาม เวนดี้ คนที่สี่ ไอมา คนที่ห้า คอลเลต คนที่หก วินซัม คนที่เจ็ด ทาร่า เรื่องที่เจ็ด แจ็คมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงเพื่อแก้ไขสถานการณ์ แม้ว่าเขาจะเริ่มใช้ความรุนแรงมากขึ้นหลังจากการตายของโอปี เรื่องที่แปด แจ็คฆ่าจูลี่และโกหกเกี่ยวกับเหตุผลที่เขาทำ คล้ายกับสถานการณ์ของเครที่ฆ่าไพนี เรื่องที่เก้า ในซีซั่นที่เจ็ด ตอนที่สิบสอง แจ็คลุกออกมาจากเตียงและมีอาการปวดเท้าขวา เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ระหว่างนั้นเขาเดินกระเพกหลายครั้ง ในตอนท้ายของตอน รองเท้าข้างขวาของเขาเต็มไปด้วยเลือดของเจมมา เรื่องที่สิบ เรื่องสุดท้าย แจ็คและโอปีเป็นมรดกของแซมโค มรดกคือศัพท์เฉพาะของนักขี่มอเตอร์ไซค์สำหรับการเป็นลูกหลานของสมาชิก โดยที่ลูกหลานดังกล่าวจะกลายเป็นสมาชิกของ เอ็ม ซี ในที่สุด